ค่ะสวัสดีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อใหม่กันนะคะ หัวข้อที่ หนึ่งจุดสี่ ค่ะ สถิติศาสตร์เชิงพรรณนา และสถิติศาสตร์เชิงอนุมานค่ะ ว่ามีลักษณะความแตกต่างแล้วก็มาเป็นสถิติที่ใช้เกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปพบกันได้เลยค่ะ อย่างแรกเรามาทราบความหมายของคำว่าสถิติเชิงพรรณนานะคะ สถิติเชิงพรรณนาหมายถึงอะไร หมายถึงข้อมูลที่อธิบายนะคะในเชิงปริมาณในลักษณะที่สำคัญของชุดข้อมูลนะคะสำหรับวัตถุประสงค์ในการอธิบายนะคะ คุณสมบัติที่ใช้ในการวัดแนวโน้มกลางนะคะ เช่น ค่าเฉลี่ย มัธยฐาน การวัดการกระจายตัวได้แก่พิสัย ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ส่วนเบี่ยงเบน คอถ่ายและความแปรปรวนค่ะ พูดง่ายๆว่าสถิติเชิงพรรณนานะคะ มันจะเป็นข้อมูลในลักษณะของการอธิบายแบบข้อมูลเชิงปริมาณได้ ซึ่งเราก็ได้เรียนผ่านมาแล้วในเรื่องของข้อมูลเชิงปริมาณก็คือสามารถบวกลบคูณหารได้นะคะ เช่นเดียวกันมันก็เกี่ยวข้องกับค่าเฉลี่ย มัธยฐาน แล้วก็การวัดการกระจายตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพิสัย ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน และก็ส่วนเบี่ยงเบนคอไทล์นะคะ ในลักษณะตรงนี้ค่ะ ต่อไปเป็นความหมายของสถิติเชิงอนุมานนะคะ สถิติเชิงอนุมานเนี่ยหมายถึงอะไร ก็หมายถึงข้อมูลที่เกี่ยวกับการสรุปจากกลุ่มตัวอย่างไปสู่ประชากร นั่นหมายความว่ายังไงก็คือผลลัพธ์ของการวิเคราะห์ตัวอย่าง สามารถอนุมานได้ถึงกลุ่มประชากรขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นกลุ่มตัวอย่างมันจะเป็นวิธีที่สะดวกในการดึงข้อมูล มาสรุปเกี่ยวกับประชากรเมื่อไม่สามารถสืบค้นสมาชิกของแต่ละคนได้ นั่นหมายความว่าในสถิติเชิงอนุมานเนี่ยค่ะ เราก็จะเป็นข้อสรุปของกลุ่มตัวอย่าง อย่างเช่นกลุ่มประชากรเนี่ยก็คือนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก แต่กลุ่มตัวอย่างของเราคือม หก ห้องที่ หนึ่ง ตรงนี้นะคะ ซึ่งพูดง่ายๆว่าเราจะทำการทดลองอะค่ะ โดยใช้ห้องม หกทับหนึ่ง ในการทดลอง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็นำไปสู่ในเรื่องของการหาผลลัพธ์และการนำวิเคราะห์นะคะ ซึ่งที่เราจะประมาณค่าหรือว่าประเมินจากประชากรกลุ่มใหญ่ได้นะคะ ตรงนี้เพื่อที่จะนำไปใช้ในการวิเคราะห์นะคะ ค่ะ อันนี้ จะเป็นตารางการเปรียบเทียบระหว่างสถิติเชิงพรรณนาและก็สถิติ อนุมานนะคะว่าจะเป็นในลักษณะแบบไหนนะคะก็จะมีในเรื่องของพื้นฐานสำหรับการเปรียบเทียบนะคะช่องที่สองก็จะเป็นสถิติเชิงพรรณนาและก็สถิติเชิงอนุมานกันนะคะในความหมายเลยนะคะอันแรกก็คือสถิติเชิงพรรณนาเนี่ยก็คือเป็นสาขาของสถิติที่เกี่ยวข้องกับการอธิบายประชากรที่ กำลังศึกษานะคะส่วนสถิติเชิงอนุมานก็คือ เป็นสถิติที่ประเภทหนึ่งที่มุ่งเน้นไปที่การหาข้อสรุปเกี่ยวกับประชากรบนพื้นฐานของการวิเคราะห์กลุ่มตัวอย่างและก็การสังเกต นะคะตรงนี้ก็คือความแตกต่าง ของ สถิติเชิงพรรณนาและก็ เชิงอนุมานนะคะอย่างที่สองคือหน้าที่ค่ะว่าสถิติสองสถิตินี้จะทำหน้าที่คนละอย่างกันสถิติเชิงพรรณนานะคะก็จะเป็นทำหน้าที่จัดเก็บวิเคราะห์และก็นำเสนอข้อมูลอย่างมีความหมายแต่ถ้าเป็นเชิงอนุมานก็จะเป็นการในเรื่องของการเปรียบเทียบ นะคะทดสอบแล้วก็ทำนายข้อมูลเท่านั้น นะคะ อย่างที่สามก็จะเป็นรูปแบบของผลสุดท้ายนะคะผลสุดท้ายของสถิติเชิงพรรณนาเนี่ยมันจะออกมาในรูปของแผนภูมิแล้วก็ กราฟแล้วก็ตารางนะคะแต่เชิงอนุมานจะออกมาในรูปของความน่าจะเป็นก็คืออาจจะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ นะคะต่อไปการใช้ค่ะ การใช้ในที่นี้หมายถึงว่าสถิติเชิง พรรณนาเนี่ยจะใช้เพื่ออธิบายสถานการณ์แต่ถ้าเป็นเชิงอนุมานเนี่ยก็จะอธิบายถึงโอกาสในการที่จะเกิดเหตุการณ์นั้นเพราะมันฉะนั้นมันจะเชื่อมโยงกับความน่าจะเป็นตรงนี้นะคะ ต่อไปเป็นฟังก์ชันค่ะมันจะอธิบายข้อมูลซึ่งเป็นที่รู้จักกันแล้ว เพื่อสรุปตัวอย่าง แต่ถ้าเป็นเชิงอนุมานมันจะพยายามที่จะบรรลุข้อสรุปเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับประชากรซึ่งเกินกว่าข้อมูลที่มีอยู่ นะคะนี่คือความแตกต่างระหว่างสองสถิตินี้นะคะพูดง่ายๆว่าสถิติเชิงพรรณนาเนี่ยจะมีวิธี การเก็บรวบรวมข้อมูลได้ดีกว่าเชิง อนุมานตรงนี้นะคะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเกี่ยวกับสถิติเชิงพรรณนาและสถิติเชิงอนุมานซึ่งมีข้อแตกต่างแล้วก็มีการดำเนินการที่แตกต่างกัน นะคะถ้านักเรียนอยากจะได้ความรู้ เพิ่มเติม นะคะนักเรียนก็สามารถศึกษาได้ที่หนังสือเรียนคณิตศาสตร์รายวิชาเพิ่มเติมม หก เล่มสองของสสวท ได้นะคะค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอนักเรียนนะคะมีความสุขกับการเรียนออนไลน์ดูแลรักษาสุขภาพและพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ